สวัสดีครับ วันนี้กลับพบกับผมกับเกม Soulland-newworld อีกครั้งนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องกิจกรรมของขวัญคริสต์มาสที่ขึ้นอยู่กลางจอนี้เลย ของขวัญคริสต์มาสเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เก็บได้วันละ ยี่สิบ กล่อง ซึ่งจะมี สอง กล่องก็คือเป็นกล่องละ แปด เพชรถึง แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด กับ กล่องละ หก เพชรถึง หกพันหกร้อยหกสิบหก ซึ่งให้ผมแนะนำก็ให้แนะนำให้เก็บกล่องละกล่องทองนะ ถึงมันจะช้าหน่อย แต่ว่าของรางวัลมันได้เยอะกว่า อย่างน้อยก็เพิ่มมาอีกกล่องละ สอง เพชร ซึ่งกิจกรรมเนี่ยหลังจากที่เรากดไปหามันเนี่ย มันก็จะพาเรามาที่กลางเมือง ซึ่งกลางเมืองนี้เราก็เลือกเลยกล่องทองอยู่ไหนบ้าง อ่ะ ตรงกลางมีกล่องทอง
การขอพรนี้ได้ผลจริงเหรอเนี่ย
แล้วก็รอมันลงมาใหม่แล้วค่อยเข้าไปเก็บวนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะได้กล่องทองครบ
อวยพรให้ข้าชนะนั้นนะ
การขอพรนี้ได้ผลจริงเหรอเนี่ย
อวยพรให้ข้า
หลังจากมันรีก็ออกมาก่อนก็ได้ครับ
ชนะนั้นนะ
เผื่อมันของมันตกลงมาใส่หัวเป็นกล่องม่วงขึ้นมาเสียใจ
อวยพรให้ข้า ชนะนั้นนะ
การขอพรนี้ได้ผลจริงเหรอเนี่ย
พวกเราเนี่ยนะ สามารถเข้า
การขอพรนี้ได้ผลจริงเหรอเนี่ย
อันนี้ผมได้ครบแล้ว ยี่สิบ กล่อง ซึ่งไอ้ ยี่สิบ กล่องนี้ก็ไม่ใช่ว่า จะเป็นได้เพชรเยอะๆตลอดเวลาครับ ส่วนมากก็ได้แปด ได้สิบแปดกันเนี่ย เดี๋ยวผมมาเปิดทีละกล่องให้ดูกันดีกว่า แปด เพชร โอ้ อันนี้ได้เยอะครับ ได้แปดแปดแปดนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแปดแหละ ได้สิบแปด ได้แปด ได้ยี่สิบแปด เนี่ยครับ ซึ่งกิจกรรมเนี้ย อย่างน้อยอ่ะ มันได้เพชรแน่ๆ เป็น อ่า ประมาณ สองสามร้อย อะครับ ขั้นต่ำเลย ก็ สามร้อย กว่าๆ ซึ่งแนะนำให้เข้า ให้เข้ามาเก็บทุกวันนะ อย่างน้อยเพชรมันได้เยอะๆ มันเพิ่มขึ้นวันละ สามสี่ร้อย เท่ากับเติมรายเดือนเลย โชะเนี่ยนิดเดียวเองกดทีละกล่องรู้สึกจะคุ้มกว่าอีก ซึ่งวันนี้จะมีอ่ากิจอ่าเป็นโบนัสให้นะครับ เป็นการการขุดซากโบราณ ซึ่งผมเนี่ยขุดมาจนครบแล้ว แต่ว่าหลังจากที่ชั้น ห้าสิบเก้า เนี่ย มันจะไม่มีชั้นต่อไปครับ ซึ่งเราได้พั่วมา เราได้ไอเทมมา ก็ไปต่อไม่ได้ แนะนำให้ตั้งแต่ชั้น สี่สิบ หรือชั้น สี่สิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยครับ เคลียร์ทั้งทุกชั้นทั้งชั้นนะครับ เพราะว่าของมันก็ได้ค่อนข้างได้ได้ดีเลย หลังชั้น ห้าสิบห้า มันมีโอกาสได้ผนึกแสงหิ่งห้อยเอาไปอัพกระดูก มีโอกาสได้เปลวไฟสหาย เอาไปอัพสหาย เอ็น อาร์ ตัวใดก็ได้ หรืออาจจะได้เป็นหิน อ่า บวกเปอร์เซ็นต์ตีบวกกระดูก วิญญาณซ่อนเร้นเนี่ย ซึ่งของแต่ละอย่างเนี่ยไม่ได้แย่เลย ยิ่งคริสตัลเสริมเวทเนี่ย อันละ หกพัน ทองเลยนะครับ ไม่ถูกเลย แต่ความจริงเนี่ย ชั้นแรกๆก็ยิ่งก็ควรเคลียร์เหมือนกันนะ เพราะว่าผนึกวิญญาณนี่ก็หายาก ช่วงหลังๆนี่หาไม่ได้เลย ไม่ต้องรีบครับ เพราะว่าอย่างตอนนี้ผ่านมาสักพักแล้ว กิจกรรมยังเหลืออีกต้องห้าวัน ผมตันมาสองวันแล้ว ซึ่งไม่มีประโยชน์เลยแถมให้อีกนิดนึงครับ วงล้อโชคดีนี่ วงล้อเกลือครับ หกร้อยสามสิบ ไม่ได้อะไรเลยครับ ได้แต่การ์ดมานิดนึง วงล้อโชคดีนี่ถ้าจะใครจะสุ่มจริงๆอะครับ รอตรงคำว่ารางวัลปัจจุบันเนี่ย อันเนี้ยขึ้นหลักแสนห้า สองแสน แล้วค่อยสุ่มก็ได้ครับ เพราะว่ายิ่งรางวัลตรงนี้เยอะอะ ถ้าเราตกตรงคำว่าโชคดีเนี่ย เราก็ยิ่งได้เพชรกองกลางเยอะ อย่างตอนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันได้แค่ พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพชร ซึ่งมันนิดเดียว กด สิบ ครั้งก็เท่าไหร่ละ สิบ ครั้งก็ แปดร้อย แล้วครับ ได้มาพันเพชร ไม่คุ้มเลย